มากินข้าวมื้อเที่ยงนะคะ เป็นข้าวมื้อเที่ยงค่ะ ผัด ผัดไข่ใส่ฟักทองนะคะ แล้วก็ผัดพริกหมูค่ะ ทำกับข้าวสองอย่างนะคะ วันนี้ เราทำเองตามใจเราได้ค่ะ เพราะว่าเราจะกินรสชาติไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราซื้อกินอ่ะ มันจะไม่เหมือนที่ เราทำนะคะ อันนั้นเราตามใจรสชาติของคนที่เขาขาย แต่อันนี้เราตามใจรสชาติของเรานะคะ แล้วทำได้เยอะด้วย คุณพ่อเขาก็ชอบทานนะคะ ไอ้ผัด ผัดฟักทองน่ะ เขาชอบมากเลย แต่อย่างเราเนี่ย พวกฟักทองเนี่ย เราก็ชอบกินอยู่นะคะ ผัดพริกหมูก็ไม่เผ็ดนะคะ กินได้อร่อยมากๆเหมือนกันนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้า อันนี้ผัดพริกหมู ผัดพริกหมูก็ไม่เผ็ดนะคะ อร่อย สุดยอดเลยแหละค่ะ อร่อยมากๆ กับข้าวอันไหนที่เราทำเอง มันจะได้รสชาติที่ตามใจปากเราค่ะ นะคะ มองดูลูกค้านะคะ รสชาติเนี่ยเราชอบมากเลย เพราะว่าถ้าเราผัดฟักทองอ่ะ มันจะต้องหวานหวานเค็มๆนิดนึง แต่ถ้าแม่ค้าเขาขายจะทำไม่เหมือนเรา ผัดพริกนี่ก็ไม่เผ็ดนะ อร่อยมากๆ ผัดพริกอร่อยมากๆเลยนะคะ กินแบบว่าตักกินเล่นได้เลยค่ะ ดูสิ พริกแกงไม่เผ็ดเลยค่ะ ถ้าเผ็ดนี่ที่บ้านกินไม่ได้เลยนะ ที่บ้านจะไม่กินเลยของเผ็ดๆนะคะ อ่า ขอไปกินน้ำก่อนนะคะ ไปกินน้ำค่ะ เพราะลืมเอาน้ำมาตั้งไว้ก็เลยต้องเดินไปกิน เพราะว่าไปหยิบที่ตู้เย็นนะคะ แค่นี้จ้า มากินต่อกันเลยจ้า ผัดพริกยังอร่อยเหมือนเดิม รสชาติไม่เผ็ด เข้าถูกใจมากๆเลยค่ะ ถูกใจแบบสุดๆเลย นะคะ ชอบมากๆเลย อร่อยด้วยค่ะ อร่อยมากๆ มาดูผัดพริกนะคะ กับฟักทองนะคะ เรากินไปเยอะแล้วนะคะ ทำไว้เยอะมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย อิ่มแล้วค่ะอิ่ม